หนึ่งหมื่นบาทที่เราจะ แถลงไปแล้วว่าจะว่าว่าจะจ่ายก่อนเนี่ยค่ะก็เป็นอันหนึ่งที่กระตุ้นภาพใหญ่เลยเลยหนึ่งภาพก่อนนะคะแต่ส่วนที่หลังจากนั้นเนี่ยเราต้องไม่ลืมทิ้งโครงสร้างว่าที่อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าโครงสร้างของดิจิทัลที่เราจะต้องทำต่อด้วยอันนี้ก็คือสำคัญตอนแรกเนี่ยเราจะไม่ให้เป็นเงินสดเลยทั้งหมด ใช่ไหมเป็นดิจิทัลทั้งหมดแต่ว่าอย่างที่บอกเศรษฐกิจมันรอไม่ได้เราก็เลยต้องแบ่งเฟสดิจิทัลยังอยู่และอาจจะเปลี่ยนเป็นว่า ห้าพัน ไหมหรือยังไงเดี๋ยวให้ทางรัฐมนตรีคลังแถลงรายละเอียด
นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรมั่นใจในการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งในส่วนของการแจกเงินค่ะจะเดินหน้าสำหรับพี่น้องประชาชนในกลุ่มเปราะบางก่อนเป็นกลุ่มแรกภายในเดือนกันยายนนี้นะคะ รอวันที่ สิบเอ็ด แล้วก็ สิบสอง กันยายนนี้มีความชัดเจนแน่นอนค่ะและในส่วนของพี่น้องประชาชนใน สาม กลุ่มนี้นะคะ คุณผู้ชมจะได้รับสิทธิ์ในการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็เป็นเงินสดทุกคนเลยนะคะ แต่แบ่งออกเป็น สาม กลุ่ม ใครจะได้รับก่อน ใครจะได้รับหลัง พี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้สูงอายุผู้พิการฟังด่วนเลยค่ะ เรื่องนี้ต้องลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการด้วย รับเงินแบบไหน ช่องทางในการจ่ายเงิน ดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนให้เรียบร้อยวันนี้บัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ผู้พิการจะได้รับสิทธิ์เป็นกลุ่มแรก แต่ท่านอย่าลืมทำสิ่งนี้ เพื่อเตรียมความพร้อมจะได้ไม่เป็นกลุ่มตกหล่นในส่วนของการรับเงินดิจิทัลวอลเล็ตติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องเลยค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่เข้ามาร่วมรับชมแล้ว อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับน้องนันด้วย อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทุกๆท่านนะคะ วันนี้นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรก็ได้ให้สัมภาษณ์กับทางสื่อมวลชนนะคะว่า มั่นใจแจกเงินหมื่นให้กับพี่น้องประชาชนยังเป็นพายุหมุนในการกระตุ้นเศรษฐกิจชี้ในส่วนของการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเกิดขึ้นแน่นอน ส่วนรายละเอียดเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราไปตามค่ะ
ที่เราจะ แถลงไปแล้วว่าจะว่าว่าจะจ่ายก่อนเนี่ยค่ะก็เป็นอันหนึ่งที่กระตุ้นภาพใหญ่เลยเลยหนึ่งภาพก่อนนะคะแต่ส่วนที่หลังจากนั้นเนี่ยเราต้องไม่ลืมทิ้งโครงสร้างว่าที่อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าโครงสร้างของดิจิทัลที่เราจะต้องทำต่อด้วยอันนี้ก็คือสำคัญตอนแรกเนี่ยเราจะไม่ให้เป็นเงินสดเลยทั้งหมด ใช่ไหมเป็นดิจิทัลทั้งหมดแต่ว่าอย่างที่บอกเศรษฐกิจมันรอไม่ได้เราก็เลยต้องแบ่งเฟสดิจิทัลยังอยู่และอาจจะเปลี่ยนเป็นว่า ห้าพัน ไหมหรือยังไงเดี๋ยวให้ทางรัฐมนตรีคลังแถลงรายละเอียด
แต่แต่พอแบ่งจ่ายอะค่ะ พอแบ่งจ่ายมันอาจจะไม่ใช่พายุหมุนเหมือนที่เราตั้งใจไว้มันอ่าหลายคนก็มองว่าพอแบ่งจ่ายอาจจะเป็นแค่แบบ depression อะไรแค่นี้ไม่ใช่พายุหมุนที่เราตั้งใจ
มัน มันเป็นการกระตุ้นแน่นอนนะคะแต่ว่ารูปแบบเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ขอให้รัฐมนตรีคลังแจ้งรายละเอียดได้ไหมอีกทีเพราะฉะนั้นการแบ่งทีละเฟสและก็ควบคู่กับนโยบายนโยบายอื่นๆก็จะทำให้การเกิดการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจอยู่ดีอย่าง
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมเป็นอย่างไรบ้างคะนายกรัฐมนตรีค่ะให้สัมภาษณ์กับทางสื่อมวลชนว่า มั่นใจค่ะในการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทยังคงเป็นพายุหมุนทางเศรษฐกิจ แม้ว่าจะมีการเปลี่ยนรูปแบบในหลากหลายโครงการ และก็ที่สำคัญค่ะ ในส่วนของพี่น้องประชาชนยังคงจะได้รับสิทธิ์ในการกระตุ้นเศรษฐกิจเหมือนเดิม วันนี้นะคะ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่อาคารชินวัตร นางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรีค่ะ ก็เดินทางเข้าปฏิบัติหน้าที่นะคะ และที่สำคัญมีการให้สัมภาษณ์กับทางสื่อมวลชน พร้อมที่จะแถลงรายละเอียดของโครงการดิจิทัลวอลเล็ตในวันที่ สิบสอง แล้วก็ สิบสาม กันยายนนี้ โดยนายกยืนยันว่านะคะ โครงการดิจิทัลวอลเล็ตค่ะ จะเกิดความชัดเจน และที่สำคัญค่ะ นายกได้กล่าวไว้ว่าวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้จะมีการแถลงรายละเอียดทั้งหมด ซึ่งนายกรัฐมนตรีจะเป็นคนแถลงนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตด้วยตนเอง และก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังจะเป็นคนแถลงรายละเอียดทั้งหมดนะคะ ในวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ มั่นใจว่าพี่น้องประชาชนจะได้รับสิทธิในการกระตุ้นเศรษฐกิจและก็กลุ่มแรกเป็นกลุ่มเปราะบาง ส่วนกลุ่มต่อๆไปที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ และกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน คาดการณ์ว่าจะเดินหน้ากระตุ้นเศรษฐกิจช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในเฟสที่สองแน่นอนค่ะคุณผู้ชม นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากนะคะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อัปเดตข้อมูลข่าวสารในคลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ